สวัสดีครับ พบกับช่าง Joe DIY นะครับ วันนี้ผมมีปัญหานะครับ ก็คือว่าตัวแม่กุญแจอันนี้ครับ มันไม่ได้แกะนานแล้วครับ แล้วก็มันน่าจะเป็นสนิมครับ เป็นสนิมเสร็จแล้วผมก็ใช้กุญแจนะครับ ใช้กุญแจดอกกุญแจไขเข้าไปแล้วครับ แล้วก็มันก็หมุนไม่ได้ครับ ผมก็เลยเอาคีมมาบิด บิดไปบิดมา บิดไปบิดมา ปรากฏว่าขาดแบบนี้เลยครับ แล้วก็ตัวข้างในก็คาอยู่ข้างในรูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ คาอยู่ในรูนี้แล้วครับ วันนี้ผมเลยจะพาเพื่อนๆมาทดลองเปิดแม่กุญแจดูนะครับ ว่าจะเปิดออกโดยวิธีไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ วิธีแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ประแจแบบนี้นะครับสองตัวแล้วก็มาง้างออกแบบนี้ครับ ให้มันหักออกด้านข้างเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะไหวหรือไม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนนะครับ วิธีแรกครับ เอาใส่ประแจเข้าไปครับ แล้วก็ให้พอได้บีบนะครับ แล้วลองบีบดูครับ มันลั่นครับ แต่มันไม่ออกครับ เอาใหม่ครับ ลองอีกทีครับ ไม่ออกครับ คงจะไม่ไหวครับวิธีนี้ครับ เดี๋ยวเราไปลองวิธีที่สองกันนะครับ วิธีที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ประแจสองตัวนะครับ รองบริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้อีกตัวหนึ่งครับ ตัวใหญ่เบอร์ 21 นะครับ งัดเข้าหากันแบบนี้นะครับ เหมือนเราตัดอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวิธีนี้ดูนะครับ ว่ามันจะออกหรือไม่ออกนะครับ แน่นมากๆ ลองใหม่อีกรอบครับ เรียบร้อยแล้วครับ ออกแล้วครับท่านผู้ชมครับ วิธีนี้ออกได้แล้วครับ นี่ครับ เราก็งัดให้มันออกไปแนวตรงแบบนี้นะครับ ก็ออกแล้วนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปใช้ที่บ้านดูนะครับ ถ้าเกิดกุญแจที่บ้านหายหรือว่ากุญแจ ไม่มี กุญแจเปิดไม่ได้แล้วนะครับ ยังไงก็ทำลายทิ้งได้เลยครับ โดยวิธีนี้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ